สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ฝาคลัตช์ไนท์นะครับ125แล้วก็เอามาทำลูกปืนประคองนะครับผม ตอนนี้ก็ ต้องแปลงหลายอย่างเลยนะครับ เชื่อมพอกมาแล้วนะครับ นี่ ครับเชื่อมพอกมานะครับ ก็กำลังจะ ทำการกัดต่อแล้วนะครับ ผมอันนี้นะครับ จะกัดนะครับ เพื่อที่จะใส่ลูกปืนประคองนะครับ เพราะว่าของเดิมเป็นรูบูท เฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ มีประคองปลายข้อเหวี่ยงนะครับ ผมรูมันหลวมครับรูมันเฟิก ตอนนี้ก็เลยจะ เชื่อมพอกแล้ว วางลูกปืนเข้าไปแทนนะครับ ผมเพื่อความ ที่ว่าจะได้ มาตรฐานนะครับ แล้วก็จะลื่นกว่าของเดิมนะครับ จะได้ใช้งานนานๆนะครับ ผมเพราะว่าทำไปครั้งเดียวนะครับ ใช้งานลูกปืนสึกก็ ถอดเปลี่ยนแค่ลูกปืนอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ต้องเอามาเชื่อมพอกแล้วนะครับ ลูกปืนเสียก็ซื้อลูกปืนเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ผม ก็จะแน่นใช้งานใหม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ของเดิมมันเป็นบูทนะครับ ผมเป็นรูบูท เวลามันสึกหรอไปนะครับ ผมก็ต้องมาเชื่อมพอกนะครับ กันหลายรอบหลายครั้งนะครับ อันนี้ก็เลย ลูกค้าก็เลยมาวางลูกปืนนะครับ วันนี้ ก็ส่งมาทำได้นะครับ ผมตอนนี้นะครับ ระยะเวลาในการทำเมื่อก่อนจะเป็นเดือนเลยนะครับ ผม เพราะว่าเรามีมิลลิ่ง ไม่เพียงพอสำหรับงานที่ส่งมาทำนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ เครื่องมือ เพียงพอสำหรับการทำแล้วครับ ผม วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ผมแบบนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะสามารถ ใส่ลูกปืนได้นะครับ ฝาแบบนี้ก็ ส่งมาทำได้นะครับ ทั้งฝา 125 นะครับผมทั้ง 110i นะครับ อันนี้เราก็คว้าน ขยายเข้าไปนะครับผม ทีละ4มิล5มิลนะครับผมเพราะว่าปลายข้อเหวี่ยงมัน ความโตมันอยู่ที่ประมาณ12มิลนะครับผมแล้วก็ ใส่ลูกปืนนะครับ ตัวนี้ลูกปืนมีความโตประมาณ20กว่ามิลเลยนะครับเกือบ30มิลเลย27 28นะครับ แล้วแต่ลูกปืนขนาดที่ว่าลูกค้าจะให้ใส่นะครับผมบางคนก็ชอบใส่ลูกปืนลูกโตๆเลยนะครับผมบางคนก็ชอบใส่ลูกขนาดพอดีพอดีนะครับ ก็ความต้องการของลูกค้าความคิดไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ทำให้ตามสั่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับผมสักหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ครับเราใช้เวอร์เนีย ดิจิตอลวัดเลยนะครับผมเพื่อความ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับผมความคลาดเคลื่อนไม่มี ตอนนี้ได้ 23.9 ครับ 24 นะครับผมก็ยังขาดอีกประมาณ 4 มิลได้นะครับ ก็ขยับมีดก่อนครับผม 4 มิลนะครับ ก็ถือว่า เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขยับแล้วก็ลองดูนะครับ ว่าใกล้เคียงหรือยังนะครับ ลองอีกสักหนึ่งครั้งครับผม อันนี้ก็น่าจะกินประมาณ 1.5 มิลนะครับผม ในการคว้านนะครับเราก็จะขยับมีดทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ใช้การวัดซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับ เพื่อความ พอดีนะครับ ความเนียนแล้วก็ไม่พลาดนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ยังไม่เข้าเลยครับผม ยังตึงอยู่ครับด้านล่าง อันนี้ก็วางเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งนะ นี่แต่ครึ่งนึงยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้ปาดนะ เดี๋ยวต้องปาดทิ้งอีกนะครับผมอันนี้ผมเชื่อมแบบว่า สูงเลยไว้ประมาณ10 มิลนะครับผม อ่ะ มาดูการ ปาดด้านล่างกันนะครับผม อันนี้ก็ จะเปลี่ยนมีดแล้ว เราก็ ปาดใหม่ก่อนนะครับผม อันนี้ สาเหตุที่ต้องปาดนะครับ เพราะว่าออกไว้สูงนะครับผม จะไม่ออกพอดีครับ พอออกพอดีแล้วพอปาดแล้วมันเป็นรอยแหว่งไม่สวยครับ ก็เลยออกสูงสูงยาวๆไว้เลย เชื่อมตรงสูงยาวๆเผื่อไว้เลย นะครับ อันนี้ก็มาปาดเก็บได้ สูงแล้วปาดให้มันเตี้ยได้อะ ถ้าเกิดว่า ไปเชื่อมไว้พอดีพอดีแล้วเอามาปาดเก็บนะ มันปาดไม่ได้นะ มันต้องพอกใหม่ ทีนี้ต้องทำเบ้าใหม่หมดเลย เสียหมดเลย อ่ะ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงลูกปืนอ่ะ ลูกปืนอยู่ข้างล่างสุดอ่ะนะ อันนี้ทำไว้สูงมากเลยครับ เห็นไหมผมเชื่อมไว้นะครับผม ตะปุ่มตะป่ำไม่ค่อยสวยหรอก พอปาดแล้วสวยเลย ตามดสักรูก็ไม่มีนะครับผม เพราะว่า เชื่อมไว้ให้นะครับ พิเศษเลย องศาไฟพอดีแก๊สพอดีครับ น้ำยาเชื่อมน้ำยาประสานไม่มีครับ ไม่เคยใส่เลย เพื่อนๆถามว่าหลายคนถามว่าใช้น้ำยาเชื่อมน้ำยาอะไรประสาน ไม่ได้ใช้เลยครับ ใช้แก๊สกับลมนะครับ แล้วก็ลวดเชื่อมที่ร้านนะครับ ที่หล่อขึ้นมา เชื่อมก็อย่างนี้เลยครับ ปาดมาเงาเนียนแบบนี้เลย ไม่มีตามดสักรูหนึ่ง อยู่ที่ไฟกับอากาศครับ ต้องปรับให้มันพอดี แรงเกินเดือดเกินไฟแรงเกินก็เป็นรู ไม่สวยเป็นตามดอลูมิเนียมมันไหม้นะครับ เบาเกินก็ไม่ได้ เชื่อมทับกันไม่ค่อยติดอีกนะครับ ต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับ ค่อยๆปรับไปทีละแบบทีละแบบไป แต่อันดับแรกเชื่อมให้มันละลายก่อนนะครับผมอลูมิเนียม นี่ก็ปาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม จนถึงบ่าลูกปืนข้างล่างแหละ เพราะว่ามันจะต่ำกว่าตัวนี้เยอะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปาดเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะชน คลัตช์3ก้อนแล้วอ่ะ ชน JD คลัตช์แล้วนะครับ ถ้าเกิดลูกปืนสูงเท่า JD คลัตช์ก็ใส่นี่ไม่ได้แหละ ใส่แผ่นปิดคลัตช์3ก้อนไม่ได้นะครับ ยัน เพราะว่าตัวนี้ลูกปืนเอาไว้ประคองปลายข้อเหวี่ยงอย่างเดียวนะครับ มันเลยต้องต่ำกว่านะครับ ไอแผ่นกลมๆนี่นะครับผม ปาดไปเรื่อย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 ครับผม หนาอยู่เหมือนกันความหนานะครับ อันนี้เดินทางเดียวครับผม เดินทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่าดอกมันหมุนตามเข็มนะครับ แล้วก็เดินชิ้นงานทวนมันเลย มันก็จะสวยนะครับผม ถ้าไปเดินตามกันมันก็จะไม่ค่อยสวย อ่ะ ทีนี้ก็มากินข้างบ้าง นะครับ เพราะว่ามันติดซุ้มคลัตช์นะครับ ไอ้ข้างตรงเนี้ย ไอ้ข้างตรงนี้นะมันติดแผ่นปิดน้ำมันเครื่อง ถ้าใส่เวทก็รอดไปถ้าเกิดว่าใส่แผ่นปิดก็ใส่ไม่ได้มันก็ติดอ่ะ เพราะว่าไนท์มันแขนสั้นกว่านะครับมันไม่มีปลายโผล่ออกมานะครับฝาไนท์ครับมันใส่ข้อเหวี่ยงไนท์ได้ แต่ว่าลูกค้านะครับเอามาแปลงคลัตช์มือนะครับ เอามาใส่ ข้อ125มันก็จะติดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้หมดเลยนะครับจะได้ไปถึงไปใส่ง่ายๆสบายๆเลยครับ ไม่ต้องติดอะไรครับ อันนี้ก็ติดฝา ด้านบนนิดหน่อยนะครับ <laughs> กัดเพลินลืมดูครับนี่ครับ สีข้างนิดนึงนะครับไม่เป็นไรสีข้างนิดนึง เอาละเดินยาวเลยครับทีนี้ ติดดีจริงๆครับผม ไม่ติดก็ไม่ได้กินไม่หมดรอยอีกครับต้องให้มันติดนิดนึง มามันกินไม่หมดรอยอีกครับผม <laughs> อ่ะโอเคสนิทนะครับผม ทีนี้ ต่อไปก็ เก็บด้านในอีกหน่อยนึง เก็บด้านในทีนี้ที่สุดท้ายแล้วเสร็จแล้ว แล้วจะเก็บขอบนอกเดี๋ยวเรามาดูการเก็บขอบนอกกันนะครับ ทำเสร็จก็เก็บให้ทั้งขอบนอกขอบในเลยนะครับผม จะได้ดูสวยๆเนียนๆตาไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บขอบนอกกันต่อ หลายคนอยากรู้ว่าทำยังไง ทำไมมันนานจังเป็นเดือนเลยเมื่อก่อนมันติดคิวอะครับผมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ติดคิวแล้วมาถึงทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ก็หาดอกก่อนนะ ปึ๊บเข้าไปใหญ่เกินครับ ปึ๊บเข้าไปอันนี้พอได้ มาใช้ดอกเล็กเก็บงานกันต่อ เพื่อความสวยงามทั้งด้านนอกด้านในนะครับ อันนี้ใช้ดอกธรรมดาเนี่ยเงายังกระจกเลยครับ หลายคนถามว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับผมตรงแน่นอนครับผม ตรงแน่นอนเพราะว่าดูจาก ศูนย์เดิม ของโรงงานอ่ะ มันจะมีศูนย์มาให้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะเราเจาะศูนย์เดิมเริ่มจะขยายข้างในออกมาข้างนอกข้างในออกมาข้างนอกเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันมีศูนย์เดิมของมันอยู่ยังไงก็ตรงครับผม ไม่ต้องกลัวครับว่าจะใส่ฝาคลัตช์แล้ว กินบนครึ่งกินล่างครึ่งอะครับ <laughs> ประกบน็อตไม่ได้ไม่ต้องกลัวครับ เต็มที่ก็ใส่บูทไม่ได้ครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อันนี้ลองกินด้านบนดูก่อน นะครับผม กินดูก่อนสัก2 มิล ว่า ผ่านไหมนะครับ โอ้อย่างนี้ผ่านสบายเลยฉลุยเลยครับ อันนี้ทีนี้จะอัดยาวแล้วจะอัดยาวแล้ว ปึ๊บนี่ กินลึกลงไปเลยนะครับ สุดนู่นแหละสุดขอบเลยครับผม กินไปแบบนิ่มๆเลยมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ เราใช้การสัมผัสเอาครับผมตอนนี้ เกิงไปเหงื่อแตกไปครับผมขาสั่นเลยครับตอนนี้ครับใจเจยหวิวหมดเลย นะครับผมไม่ได้กลัวมันหลุดหรือกระเด็นอะไรนะครับหิวข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวพักเที่ยงพอดีเลยครับเดี๋ยวกะว่าจะทำอันนี้ให้เสร็จนะครับผม เพื่อนๆจะได้ดูกันจบเลยครับไม่ทำครึ่งๆกลางๆแล้วนะครับเดี๋ยวงงครับมาถึงมา milling ตรงนี้อีกคลิปนึงมา milling ตรงนี้เดี๋ยวงงอันนี้ทำไม่เสร็จเลยครับตั้งแต่ milling นั้นใส่ลูกปืนเลย อ่ะเดี๋ยวลองเป่าดูก่อนทั้งหนึ่งทีครับผม ผมเองก็มองไม่เห็นแล้วตอนนี้ เต็มบ้องเลยครับ เป็นไงครับได้ดูการทำงานสดๆเลยนะครับตั้งแต่ milling ยันเป่าขี้กึงออกเลยนะครับผม ออกเป็นละอองฝนเลย นี่ครับผม อีกหนึ่งรอบก็สวยแล้วนะครับ ไม่ต้องออกข้างนอกให้ฝาเป็นรอยด้วยนะครับเชื่อมด้านในเลย อยู่แน่นอนนะครับถ้าไปออกด้านนอกบางทีมันยึดแต่ด้านนอก นะครับแต่ถ้าเชื่อมในฝาเลยล่ะ มันก็จะอยู่ในฝาเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับอลูมิเนียมเป็นเนื้อเดียวเลย เสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าใช้ได้3งานครับผม ลำโพงกล้องตันครับ อันนี้ก็ ลูกปืนนะ นี่เอาไปใส่ เอาลูกปืนไปใส่ก็เดี๋ยว อย่าลืมมาฝาปิดออกนะ เขาเรียกว่า Z ฝา Z นะครับผมเดี๋ยวผมไปเอาฝานี้ออกก่อนนะจะได้ใส่น้ำมันเครื่องจะได้เข้าดีๆนะครับผม นี่ก็ โอ้ยไม่เข้าครับผมตึงเกิน เดี๋ยว ติดช่วงล่างครับผมนี่ เข้าไม่สนิทนะครับผมติดช่วงล่าง เดี๋ยวต้อง กัดเพิ่มอีกหน่อยนึงครับ เข้าไปได้ครับผม ต้องกัดทิ้งอีกครึ่งมิลแหละนะ 0.5 แหละ มันตึงครับผม ตึงจัด เดี๋ยวมันหมุนไม่เลื่อนเดี๋ยวมันฝืดครับ เดี๋ยวออกมาใส่ข้างนอกเลยดีกว่านะครับ เคาะข้างในไม่ถนัดด้วย อันนี้ก็ วนให้มันแบบว่า ให้มันกินแบบว่า ให้มันกินให้หมดรอยเลยเพราะว่าพวกนี้ติดนิดเดียวก็ไม่เข้าแล้วนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับเคาะข้างนอกกันเลย เอาออกมาเคาะข้างนอกกันครับ เอาแล้วครับ นี่นะครับ ปุ๊บ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม ทีนี้ก็เอาข้อเหวี่ยงมาลองกัน สังเกตไหมครับว่ารูลูกปืนอ่ะกับรูของเดิมอ่ะ เนี่ยวิธีการเจาะเข้าไปแล้วจะให้มันอยู่กึ่งกลางนะ เราตั้งศูนย์ก่อนเลยในฝา จะเห็นรูเดิมเห็นไหมเนี่ยรูเดิมที่ศูนย์เขาทำมาเนี่ยมันจะมีรูเดิมอยู่นะที่เขาเจาะมาเนี่ยเราก็เจาะตามรูเดิมไปเลยค่อยๆขยายขยายนะครับพอทำเสร็จแล้วลูกปืนก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะอันนี้ก็คือ center อยู่กลางนะครับจะไม่กินซ้ายกินขวาขึ้นหรือลงนะมันจะอยู่กลางเป๊ะเลยเห็นไหม ก็คือเราวัดมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะทำทีนี้ก็ลองเข้าเหวี่ยงใส่ดูนะครับพอดีเลยเห็นไหม หมุนดู ปุ๊บนี่ครับ โหสุดยอดนะครับผมนี่ อันนี้ก็เข้าเหวี่ยงนะมันจะเหวี่ยงโยได้นะครับแรงเหวี่ยง แต่ถ้าเกิดมีสองข้างก็จะหมุนค่อนข้างจะเที่ยงเลยครับเพราะว่านี่น้ำหนักไม่เท่ากันหมุนก็จะเหวี่ยง เขย่าเขย่าหน่อย นะครับแต่ว่าหลักๆให้ดูว่ามันลื่นนะครับผม ตรงนี้ลื่น นะครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับผมนี่จาระบีก็ลื่นครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับฝา125ใน125นะครับใส่ลูกปืนประคองปลายข้อเหวี่ยงนะครับผม ก็ เชื่อมฝาเลยนะตรงนี้ก็ไม่ปูดไม่บวมเห็นไหม แค่สีหายไปหน่อยเดียวเองโถ ไปถึงก็พ่นสีฟืดหน่อยเดียวจบเลยนะครับใส่ฝาครอบได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับวันเดียวเสร็จครับแบบนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ